ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะพาไป ใช้แอปพลิเคชันนะครับ Google Doc เนาะเพื่อทำงานนะครับ ทำแบบฝึกหัดนะครับที่ นักเรียนต้องทำส่งครับในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ วิธีการ นะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ Google ก่อนเนาะจากนั้นนะครับก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้คลิกตรงปุ่มที่เขียนว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วทีนี้ นะครับก็จะมีช่อง ประมาณนี้นะครับให้ใส่อีเมลนะครับปรากฏขึ้นมานักเรียนก็ใส่เมลของนักเรียนลงไปนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็กดปุ่ม Enter 1 ครั้งนะครับ เนื่องจากว่าเมลนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับก็ จึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่านักเรียนใส่เมลถูกต้องนะครับก็จะมีช่องให้ใส่รหัสผ่านนักเรียนก็ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับใส่ให้ถูกต้อง เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับก็กดปุ่มแสดงรหัสผ่านนะครับ เพื่อดูว่ารหัสผ่านที่เราใส่นั้นนะถูกต้องหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มถูกนะครับ ถ้าเรากดปุ่มนะครับก็จะมีรหัสผ่านที่เราใส่เนี่ยปรากฏขึ้นมานะครับ ก็ให้ตรวจสอบว่ารหัสผ่านที่ใส่เนี่ยถูกต้องไหมนะครับเมื่อถูกต้องแล้วนะครับก็คลิกปุ่มถัดไปนะครับถัดไปเดี๋ยวครูขอใส่รหัสผ่านที่ถูกต้องลงไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิกถัดไปนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหรือไม่มีข้อผิดพลาดอะไรนักเรียนก็จะเข้าสู่ระบบ Google นะครับโดยใช้เมลของโรงเรียนนะครับประมาณนี้นะครับเอาเมาส์ไปชี้ที่ตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์นะครับก็จะมีชื่อเมลนะครับแล้วก็ @stp.ac.th ปรากฏขึ้นมานะครับ ทีนี้ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับสิ่งที่นักเรียนต้องทำต่อไปคือคลิกที่จุดเริ่มต้นของการใช้แอป Google นะครับก็อยู่ตรงจุด9จุดตรงนี้นะครับคลิก1ครั้ง ในตัวของแอปเอกสารอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเอาเมาส์ไปคลิกเลยนะครับครั้งหนึ่ง ปึ้งเกิดอะไรขึ้นนะครับหายไปแล้วโอเคนะครับ คลิกขึ้นมาก็จะเจอหน้าต่างประมาณนี้นะครับทุกคนจะคล้ายๆกันเนาะทีนี้ของนักเรียนจะไม่เหมือนของครูนะครับเพราะว่าครูเนี่ยทำเอกสารมาหลายชิ้นละนะครับนักเรียนอาจจะมีตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับคลิก ตรงเครื่องหมายบวกนะครับ1ครั้งปุ๊บโอเคครับจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่หน้าของเอกสารนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับใครมาถึงตรงนี้แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับว่าท่านมาถูกเส้นทางแล้วนะครับ <laughs> ต่อไปครับ สิ่งที่เราต้องแก้ไขอันดับแรกนะครับ คือตรงนี้ครับนี่ ช่องนี้ครับนักเรียนดูเลยครับ เอกสารไม่มีชื่อครับให้ทุกคนนะครับพิมพ์ครับชื่อของตัวเองลงไปนะครับ ยกตัวอย่างครับ นะครับแล้วก็ตามด้วยห้องนะครับ เช่นสมมุติว่า ครูใส่2/7กันแล้วกันนะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ จะไปปรากฏในหน้าแรกทุกครั้งที่เราเปิด Google Doc ขึ้นมานะครับ พิมพ์เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter ครับ ทีนี้ไอ้ชื่อตรงนี้ปรากฏตรงไหนครับเรียนดูครับ ครับนี่เห็นไหมครับหน้านี้ครับทุกครั้งที่เปิด Google Doc ขึ้นมา ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราพิมพ์ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ มาแล้วเห็นไหมครูKANON 2/7นะครับเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ การทำงานด้วย Google Doc เนี่ย นักเรียนไม่ต้องกังวลเรื่องการบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็ที่เก็บข้อมูล เพราะว่า Google เขาจะบันทึกข้อมูลให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ที่เก็บข้อมูลนะครับ งานของเราก็จะอยู่ในคลาวด์ของ Google นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับอาจจะนี่สังเกตตรงนี้นะนี่ด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะพิมพ์อะไรให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ สมมติพิมพ์กอไก่ท่านเห็นอะไรไหมครับ จะมีข้อความปรากฏขึ้นมาว่ากำลังบันทึกและบันทึกไปยังไดรฟ์แล้ว ถ้าข้อความนี้ปรากฏขึ้นมา แสดงว่างานนักเรียนเนี่ยทุกครั้งที่นักเรียนแก้ไขหรือพิมพ์งานนะครับ ก็จะถูกบันทึกอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะงานจะหายงานจะโดนบันทึกไหมหรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเอางานที่ไหนมาส่งครูนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ทุกครั้งที่นักเรียน คลิกเข้าสู่ระบบ Google ด้วยเมลของนักเรียนทุกครั้งเนี่ยแล้วเข้า Google Doc เนี่ยก็จะเห็นงานที่นักเรียนทำเนี่ยปรากฏขึ้นมาในหน้าแรกที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับอ่ะ เสร็จแล้วนะครับ บรรทัดนี้นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์หัวชื่องานแล้วเนาะเราก็มาพิมพ์ตรงนี้ครับพิมพ์เลยครับ แบบฝึกหัดที่ 1 ครับนี่นะครับ พิมพ์ตามครูเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปปรับแต่งครับเดี๋ยวลืมไปกด enter สัก2ครั้งนะครับ จากนั้นเราไปปรับแต่งข้อความกันนิดนึงนะครับ ให้แลดูสวยงามนะครับ น่าสนใจวิธีการก็ง่ายมากเลยครับ เลยครับให้เรียนเอาเมาส์ครับ คลิกปุ่มซ้ายลากคลุมข้อความแบบนี้นะครับ จากนั้นครับเรามาดูกันก่อนว่าจะต้องปรับแต่งอะไรเริ่มต้นเลยครับ ตรงนี้ครับ Arial ครับ ตรงนี้คือส่วนที่ให้เราคลิกแล้วนะครับนี่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้ครับ คลิกแล้วเลือกว่ารูปแบบอักษรที่เราจะใช้ให้ข้อความเนี้ยนะที่เราพิมพ์เนี่ยไอ้แบบหัดที่1เนี่ยนะครับมันคือรูปแบบอักษรอะไรนะครับ ในที่นี้นะครับ คุณครูขอเลือกเป็นตัวแบบอักษรที่ชื่อว่าใบจามจุรีนะครับ ใบจามจุรีนักเรียนก็คลิกที่ ตรงสามเหลี่ยมด้านหลังคำว่าใบจามจุรีตรงนี้นะครับ หรือถ้านักเรียนจะเลือกตัวอักษรแบบอื่นนะครับนักเรียนก็สามารถเลื่อนดูได้ตามต้องการนะครับ แต่ในที่นี้ครูขอเลือกเป็นคำว่าตัวอักษรใบจามจุรีนะครับ คลิกปุ๊บเห็นไหมครับ ขอเลือกเป็นแบบปานกลางนะครับปึ้ง ข้อความก็จะเปลี่ยนรูปแบบอักษรละเป็นใบจามจุรีนะครับ ต่อไปครับเป็นการเพิ่มขนาดข้อความให้มีขนาดเล็กหรือใหญ่ขึ้นนะครับ วิธีการก็ง่ายมากครับนักเรียน ก็ดูตรงนี้ครับนี่ ครับเห็นไหมครับนี่ชึบ ถ้าเราอยากให้ข้อความเรามีขนาดใหญ่ขึ้นเราก็ทำไมครับคลิกปุ่มบวกตรงนี้นะครับ ถ้าอยากให้เล็กลงก็คลิกปุ่มลบตรงนี้นะครับ หรือถ้าเราอยากจะพิมพ์ขนาดข้อความลงไปตรงช่องเลข 11 ตรงนี้เลยก็ได้ครับ วิธีการคือเอาเมาส์คลิกช่องนี้แล้วก็ลบเลข 11 ทิ้งครับแล้วก็พิมพ์ไปสัก 18 ครับแล้วกดปุ่ม enter ครับเห็นไหมครับ ข้อความก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นการปรับให้ข้อความมีเป็นตัวหนานะครับ วิธีการก็ง่ายมากครับ คลิกที่ปุ่ม B นะครับปุ่ม B หนึ่งครั้งเห็นไหมครับ ข้อความก็เป็นตัวหนาละ ถ้าต้องการให้เป็นตัวเอียงก็กดตัว I นะครับ คลิกตัว I มีเส้นใต้อยู่ก็คลิกตัว U ครับเห็นไหมครับ ถ้าไม่ชอบ I ไม่ชอบ U ก็ เอาออกไปแบบนี้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนสีข้อความหรือสีตัวอักษร อันดับแรกคือให้เลือกข้อความหรือตัวอักษรที่เราจะเปลี่ยนสีก่อนนะครับ จากนั้นไปคลิกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัว A ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนี่ครับ คลิกแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะมีแถบสีปรากฏขึ้นมานะครับเนี่ย นักเรียนก็สามารถเลือกสีที่ต้องการได้เลยนะครับ ในที่นี้ครูขอเป็นสี สีแดงกันละกันนะครับนี่เนาะ ถ้านักเรียนอยากจะทำไฮไลท์นะครับไฮไลท์คลุมข้อความให้มีสีสันเนี่ยก็มีอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้ครับปากกาสีไฮไลท์ครับคลิกครับเห็นไหมครับจะมีสีปรากฏขึ้นมาเหมือนกันเราก็เลือกสีไฮไลท์ได้เลยลองดูครับสมมติสีฟ้านะครับน้ำเงินอมเขียวปุ๊บ เห็นไหมครับก็จะมีแถบไฮไลท์ปรากฏขึ้นมาแล้วจะเอาแถบไฮไลท์ออกทำยังไงครับก็เลือกข้อความใหม่ครับคลิกครับแล้วก็ปรับเป็นไม่มีครับนี่ครับไม่มี คลิกหนึ่งครั้งไฮไลท์ก็หายไปแล้วนะครับ โอเคนะครับต่อไปครับ จัด เดี๋ยว โอเค จัดซ้ายจัดกลางจัดขวานะครับ ถ้า เครื่องของใครนะครับมีสัญลักษณ์นี้อยู่นะครับเห็นไหมครับ จัดซ้ายจัดกลางนะครับจัดขวาหรือจัดชิดขอบเนี่ยนักเรียนก็สามารถคลิกเลือกจัดตำแหน่งข้อความได้ตามต้องการนะครับ แต่ถ้านักเรียนไม่เห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ปรากฏขึ้นมานะครับให้นักเรียนไปสังเกตครับว่าโทษนะครับให้นักเรียนไปสังเกตครับว่าเครื่องนักเรียนเนี่ยมีจุด3จุดตรงนี้ไหมนะครับให้เอาเมาส์ไปคลิกที่จุด3จุดตรงนี้1ครั้งครับถ้าใครไม่เห็นสัญลักษณ์จัดซ้ายจัดกลางจัดขวาหรือจัดชิดขอบอะไรเนี่ยนะครับคลิก1ครั้งครับแล้วก็ จะพบ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ คลิกตรงนี้เพิ่มเติมนะครับหายไปไหนเอ่ย อ๋อโอเคครับน่าจะคนละเวอร์ชันกันไหมเนี่ย โอเค นะครับ ไม่เห็นเนาะตรงนี้อาจเจอละนี่นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ครับนี่จัดข้อความนะครับเห็นไหมครับจัดซ้ายจัดกลางจัดขวาหรือจัดชิดขอบถ้าใครหาตรงนี้ไม่เจอนะครับให้คลิกที่จุด3จุดตรงนี้นะครับแล้วจะมี สัญลักษณ์จัดซ้ายกลางขวาเนี่ยปรากฏขึ้นมาเราก็เลือกใช้งานตรงนั้นได้นะครับในที่นี้นะครับคุณครูขอเลือกเป็นจัดกลางกันแล้วกันนี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับการปรับแต่งข้อความทีนี้ถ้าทำไปแล้วเกิดเหตุการณ์ว่าอยากจะย้อนกลับไป สู่ขั้นตอนแรกนะครับคือให้ข้อความเป็นตัวเล็กเหมือนเดิมมันก็มีวิธีง่ายๆครับนักเรียนก็ ไปคลิกที่นี่ครับนี่ สัญลักษณ์ตัวนี้ครับคือปุ่มเลิกทำนะครับหรือ undo นั่นเองหรือกดปุ่ม Ctrl Z กับแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับใครถนัดใช้แป้นพิมพ์ก็ Ctrl Z ใครไม่ถนัดก็ใช้เมาส์คลิกนะครับ1ครั้งเห็นไหมครับ ก็จะเกิดการย้อนกลับการทำงานขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมคลิกไปเรื่อยๆครับเห็นไหมครับว่าข้อความจะค่อยๆย้อนกลับไปตัวหนาละตัวเอียงตัวขีดเส้นใต้ที่ทำผ่านมาแล้วนะครับ ลองดูซิเห็นไหมครับย้อนกลับไปจนกระทั่งถึงตั้งแต่อะไรครับไม่มีการเพิ่มข้อความเลยแบบนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าทำย้อนกลับไปมันย้อนกลับมากเกินไปก็อีกปุ่มหนึ่งตรงนี้ครับทำซ้ำครับก็กดครับคลิกเข้าไปนะครับสิ่งที่เราทำก็จะถูกกระทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับก็ กลับมาสู่ขั้นตอนที่เราพอใจแล้วเราก็จัดรูปแบบข้อความต่อไปให้สวยงาม แบบนี้นะครับ ปรับสีนิดนึงเป็นสีน้ำตาลแล้วกันครับโอเคนะครับ ที่นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วเราจะตอบคำถามกันอย่างไรนะครับ ให้มาที่นี่ครับ มาที่นี่นะครับเรียนกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อตอน ในห้องเรียนเนาะหรือใครเปิดทิ้งไว้ก็กลับมานะครับให้นักเรียนนะครับไปที่แบบฝึกหัดที่1นะครับสมมุติว่าทำแบบฝึกหัดที่1ก็แล้วกันคลิก1ครั้งนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีโจทย์ใช่ไหมครับนี่ดูโจทย์ครับโจทย์อยู่ไหนนี่ครับโจทย์สีน้ำเงินครับนักเรียน ทำไงครับคลิกครับคลิกเมาส์ปุ่มซ้ายคลุมไป แล้วก็ Copy ครับวิธีการ Copy ก็หรือคัดลอกนั่นเองครับก็ให้ใช้คลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับแบบนี้ครับนี่ ครับ ก็เลือกคำสั่งคัดลอกหรือ Copy นะครับภาษาอังกฤษนะครับหรือใครถนัดใช้แป้นพิมพ์นะครับก็เลือกข้อความแล้วกดปุ่ม Ctrl C ก็ได้นะครับนี่คีย์ลัดนะครับในการ Copy ข้อความคลิกหนึ่งครั้งครับจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ข้อความที่นักเรียนเลือกเนี่ยนะจะถูกเก็บเข้าไปในอยู่ในหน่วยความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนกลับมาที่นี่เลยนะครับแบบฝึกหัดนี้ คลิกเมาส์ปุ่มขวาตรงนี้นะครับแล้วเลือกคำสั่งวางฟังก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำตามนะครับ วางนะครับวางมันจะมีวางอยู่2ตัวครับนักเรียนคือวางแบบธรรมดากับวางแบบ ไม่มีการจัดรูปแบบครับ ในเบื้องต้นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนนะครับให้ทุกคนคลิกตรงคำว่าวางแบบธรรมดาก่อนนะครับแบบนี้นะครับหรือถ้าใครจะไปใช้เมนูนี้ก็ได้เหมือนกันครับถ้าเกิดไม่อยากใช้คลิกขวานะครับก็ไปที่เมนูแก้ไขครับก็จะมีคำสั่งวางอยู่เหมือนกันหรือกด Ctrl V ก็ได้นะครับคลิกครับเห็นไหมครับมาแล้วเห็นไหมนี่ข้อความตรงนี้ครับเราไม่ต้องพิมพ์โจทย์ครับไม่ต้องพิมพ์นะครับก็ Copy มาเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเติมคำตอบกันตรงไหนครับจุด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 ตรงนี้นะครับ ทีนี้ครับนักเรียน เดี๋ยวให้ดูอะไรนิดนึงนะครับยกเลิกนิดนึงลองดูคำสั่งวางอีกคำสั่งหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่นักเรียนดูจำตรงนี้นะครับว่าหลังจากเราวางข้อความที่เราวางธรรมดาแล้วนะ ข้อความมีลักษณะนี้นะครับเป็นตัวใหญ่สีน้ำเงินแต่ถ้าเป็นการวางแบบที่2ครับคือวางแบบไม่มีการจัดรูปแบบเกิดอะไรขึ้นถ้าเลือกคำสั่งนี้ครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะไม่มีการจัดรูปแบบคือไม่เป็นตัวหนาเอ้ยโทษทีครับไม่เป็นรูปแบบตามเนี่ยตามที่เรานะครับเราก๊อปมาครับคือรูปแบบเดิมที่ก๊อปมาเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวหนาเนาะแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับถ้าเราคลิกเป็นวางแบบไม่จัดรูปแบบตัวหนังสือมันจะกลายเป็นประมาณนี้ครับไม่มีการจัดรูปแบบอะไรเลยนะครับก็เลือกเอาเนาะว่าจะวางแบบไหนในที่นี้ครูขอเป็นอันนี้ละกันนะครับเพราะเดี๋ยวจะพาไปตกแต่งอะไรด้วยนะครับ จากนั้นครับต่อไปครับนักเรียน เราก็ตอบคำถามเลยครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์หมายถึงอะไรครับ แล้วก็กลับไปที่ไหนครับ ที่เว็บที่เราเปิดดูนะครับไปดูที่ สไลด์แรกโทษทีครับไปดูที่ หน้าแรกนะครับ ความหมายครับไม่ต้องพิมพ์ครับไม่ต้องพิมพ์นะครับคอมพิวเตอร์เครือข่ายคอมพิวเตอร์คืออะไรทำไงครับนักเรียน ลากเลยครับแล้วก็ Ctrl อะไรครับ Ctrl C หรือคลิกขวาเลือกคำสั่งคัดลอกนั่นเองครับแล้วนักเรียนก็เอามาทำไงครับปึ้ง วางไปเลยครับจบครับเห็นไหมครับ จัดให้สวยงามนิดนึง ปึ๊บนี่นะครับเอาซักตัวคำตอบไม่น่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับนักเรียนเอาซักใบจามจุรีนี่นะครับ สัก16ก็ได้ครับ16 enter ครับ ก็พออ่านได้เนาะจากนั้นครับเราก็ enter ตรงคำตอบนิดนึงปึ้ง ใช้แป้นพิมพ์นะครับเคาะ space bar มานะครับ แล้วก็จัดให้มันสวยงามครับ นี่โอเคครับประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าระยะระหว่างบรรทัดเนี่ยนักเรียนดูนะครับ พอเรา enter แล้วมันมากเกินไปให้ใช้วิธีนี้ครับ อันดับแรกย้าย ข้อ 2 ขึ้นไปข้อ 1 ก่อนโดยการเคาะ เอาเมาส์มาคลิกที่หน้าข้อ2นะครับแล้วกดปุ่ม space back space บนแป้นพิมพ์นะครับบนคีย์บอร์ดคลิกไป จากนั้นกดปุ่ม Shift นะครับบนแป้นพิมพ์ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Enter ครับ ปึ้งนะครับ บรรทัดที่เว้นการเว้นบรรทัดมันจะเว้นระยะน้อยลงนะครับทำให้ได้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเราปรับนิดนึงครับ ให้คำตอบเป็นไง สีมันต่างจาก คำถามนิดนึงคำถามสีน้ำเงินคำตอบน่าจะเป็นสีอะไรครับ เอาซักสีอะไรดี เอาสีส้ม สีนี้ก็แล้วกันเนาะสีส้มอ่ะพอได้นะครับ อันนี้ไม่มีถูกผิดนะครับ ตามต้องการเลย ทีนี้เสร็จแล้ว1ข้อครับเห็นไหมครับเสร็จแล้วง่ายๆครับง่ายๆ ต่อไปข้อ 2 3 ครับ อันดับแรกปรับนี้ก่อนเลยเนาะปรับอะไรครับ ตัวหนังสือเป็น 16 ก่อน enter ครับ จากนั้นก็ไปดูข้อ 2 ครับ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเรียกว่าอะไรครับ ถ้านึกไม่ออกกลับไปดูที่ไหนครับ ในเว็บที่เราศึกษากันไปแล้วครับเลื่อนดูมันน่าจะอยู่คำตอบข้อที่ อยู่ในเว็บที่ 2 นี่นะครับ การเชื่อมต่อเลื่อนไปครับ ปึ๊บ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 เลื่อนลงไปอยู่ไหนเอ่ยจำได้ไหมว่าเครือข่ายใหญ่สุดในโลกชื่อว่าอะไรครับ ชิปชิป WAN เป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุด โดยการนำคอมพิวเตอร์ทั่วโลกมาเชื่อมต่อกันเนาะ ซึ่งมีชื่อเรียกระดับ ชื่อเรียกเครือข่ายระดับ WAN อีกชื่อหนึ่งว่าอะไรครับ นี่เลยใช่ไหมอินเทอร์เน็ตครับ Copy ไปเลยครับนั่นเนี่ยครับ Copy ไปเลย แล้วก็ลบจุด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 ตัวนี้ทิ้งไปนะครับ จากนั้นก็ทำไงครับ Enter ลงมาโทษทีครับ อยู่ไหน คลิกนี้ Enter ลงมาที่หนึ่งคลิกขวาแล้วก็วางลงไปนี่นะครับอินเทอร์เน็ตมาแล้ว ปึ๊บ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 เคาะนิดนึงครับ ถ้าสมมติว่าระยะตรงนี้เห็นไหมครับ เว้นระยะมากเกินไปก็ทำไงครับ เมาส์คลิกที่ด้านหน้าตัว i กดปุ่ม backspace ไปครับจนกว่า ตัว i มันขึ้นไปติดกับ อะไรนะครับ แล้วก็กดปุ่ม shift กับอะไรครับ enter ครับเคาะเคาะเคาะเข้าไปนะครับ ปรับนิดนึงให้ตัวหนังสือเป็น 16 ครับคำตอบนะครับทำบ่อยๆเดี๋ยวก็คล่องนะครับนักเรียน ปรับสีนิดนึงครับให้มันเหมือนกันเห็นไหมครับใส่กี่ข้อละ 2 ข้อแล้วครับเห็นไหมครับ ก็แลดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางเนาะในการทำแบบฝึกหัดนะครับ ทีนี้สำหรับข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 และแบบฝึกหัดข้อต่อๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ลักษณะวิธีการทำก็จะคล้ายๆกันนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จทุกข้อแล้วเนี่ยเราอาจจะมาตกแต่งเช่นปรับตรงนี้นะครับ ให้มีเส้นใต้นิดนึงนะครับ หรือบางทีเนี่ยถ้านักเรียน มีเวลานะครับ ก็อาจจะใส่อะไรครับ สมมุติว่าใส่รูปภาพประดับตกแต่งให้สวยงาม ก็มาตรงนี้ครับมีแทรกรูปภาพครับนักเรียน คลิกอย่างนี้นะสัญลักษณ์นี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ ให้ไปเลือกตรงคำว่า ค้นหาจากเว็บก็ได้นะครับ ถ้าเป็นอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์เนี่ยหมายถึงว่าในเครื่องนักเรียนต้องมีรูปภาพแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปไว้นะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับก็ค้นหาในเว็บเช่นคลิกค้นหาในเว็บนะครับ ก็พิมพ์ภาพที่เราต้องการค้นหาออกไป เช่นเนี่ยอาจจะพิมพ์คำว่า เครือข่ายนะครับ ไม่เอาดีกว่า เอาภาพการ์ตูนแล้วกันดูซิว่าเจอภาพอะไรครับ enter ครับ นี่นะครับ แล้วก็เลือกมาสักภาพหนึ่งเอามาตกแต่งงานของเรานะครับ ไหนเอ่ยตัวนี้ไดโนเสาร์นี่คลิก1ครั้งครับ แล้วก็แทรกครับปึ้งมาแล้วอยู่ไหนครับ นี่ เห็นไหมครับ ถ้ามันใหญ่ไปก็คลิกแล้วก็ทำไงครับ ค่อยๆลบครับ ลดขนาดลงนะครับ ปึ๊บลดลงไปนะครับ ถ้าจะลบทำไงนั่นเนี่ยอ้าวหายไปเลยครับอ๋ออยู่นี่นะครับ ก็คลิกที่นี่ครับไดโนเสาร์แล้วกดปุ่ม delete นะครับ หรือปุ่ม backspace ก็ได้บนแป้นพิมพ์นะครับ ทีนี้ในการจัดตำแหน่งนะครับ จะแนะนำอย่างนี้นะ รูปภาพครับ ให้คลิกที่รูปนะครับ แล้วคลิกที่จุด เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อันนี้ไหมอ๋อโทษทีครับ คลิกที่รูปนะครับ แล้วนักเรียนดูสัญลักษณ์อันที่ 1 ในบรรทัดชี้ที่อัน ตัดข้อความขึ้นบรรทัดใหม่ แบ่งข้อความ ถ้าจะปรับรูปแบบให้มันเลื่อนไปแบบอิสระเลยนะครับ ให้เลือกเป็น 2 อันนี้ครับ อันไหนก็ได้ ถ้าคลิกด้านหลังข้อความนะครับ รูปของเราเนี่ยพอลากไปแล้วมันจะอยู่หลังข้อความแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเลือกมาอยู่ หน้าข้อความนะครับเวลาลากไปอิสระเหมือนกันครับนี่อยู่ตรงไหนก็ได้ รูปมันจะบังข้อความนะครับ ก็เราก็เลือกเอาแล้วกันเนาะว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ หลังข้อความก็ได้นะครับ ไว้ตรงนี้ก็ได้สวยดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ งานเราก็มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปทำข้อที่เหลือเองเนาะลองจัดลำดับจัดตำแหน่งจัดขนาดข้อความเองนะครับ ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆแล้วมันก็จะเกิดความชำนาญนะครับ ถ้าเราไม่ฝึกฝนเราไม่ทำก็ไม่ชำนาญก็ทำไม่เป็นครับ มีปัญหาสอบถามครูได้ครับ หรือแหล่งค้นคว้าที่ดีที่สุดก็ Google นะครับ YouTube นะครับ ลองศึกษาดู หรือถ้าต้องการ ให้ช่วยเหลืออะไรก็บอกกันได้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าทำเสร็จหมดก็แล้วกันปุ๊บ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 เสร็จละ ทีนี้ถ้าจะแชร์ครับ ส่งงานคุณครูทำยังไงครับ ง่ายมากครับนักเรียน ครับ อันดับแรกครับ ไปที่หน้านี้ก่อนนะครับ กลับมาที่เว็บของเราไปที่ แบบฝึกหัดนะครับ ตรงนี้ครับเลือกเมนูข้างบนนะครับ แบบฝึกหัดครับ แล้วนักเรียนไปคัดลอกนี่เลยเจอละ เมลนี้มาเลยครับครูกนนท์นะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ kanon@stp.ac.th นะครับ คัดลอกไปเลยครับ ทำไมถึงให้คัดลอกครับ เพราะว่าอะไร กลับมาที่หน้าส่งงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ สาเหตุที่ให้คัดลอกอยู่ตรงนี้ครับ ให้เรียนคนคลิกปุ่มแชร์นะครับ เพื่อส่งงานให้ครูนะครับปุ๊บ ถ้านักเรียนไม่คัดลอกมาเนี่ยนะนักเรียนต้องไปพิมพ์เองตรงนี้ครับ สมมุติว่าถ้าเกิดนักเรียนพิมพ์ไม่ถนัดเนี่ยหรือพิมพ์ไม่คล่องเนี่ยอาจจะพิมพ์ผิดเป็นแบบนี้ก็ได้ครับอ้าวอะไรเนี่ยครับ ก็เสียเวลาใช่ไหมครับต้องมานั่งลบนั่งแก้อย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นคุณครูถึงให้นักเรียนคัดลอกมานะครับ คลิกตรงนี้แล้วนะครับ แล้วจะวางเมลเมื่อกี้ยังไงก็กดปุ่ม Ctrl V นะครับแนะนำนะครับให้กด Ctrl V ครับเนื่องจากว่ามันคลิกขวาแล้วไม่มีคำสั่งวางนะครับแบบนี้ไม่มีนะครับไม่มี ก็ต้องใช้ Ctrl V นะครับ นี่มาแล้วเห็นไหมครับ มันมีการปรับแต่งนิดนึงครับ แชร์ให้ครูกนนนะครับ ทำอะไรกับงานของนักเรียนครับดูตรงนี้ครับ คลิกครับ มี3ตัวเลือกครับ ดูให้ดีนะ ถ้า จะให้ครูอ่านอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์ไปแก้ไขงานนักเรียนนะครับนักเรียนเป็นเจ้าของงานนะครับครูไม่ใช่เจ้าของงานนะนักเรียนต้องเลือกตัวนี้ครับ นี่ ครูก็จะอ่านงานนักเรียนได้อย่างเดียวทำอะไรนักเรียนไม่ได้เลยทำลบไม่ได้เพิ่มไม่ได้แก้ไขงานให้นักเรียนไม่ได้ครับ แต่ถ้าต้องการให้แค่เป็นผู้แสดงความคิดเห็นก็คลิกตรงนี้ครับนี่หรือ ให้สิทธิ์เต็มที่เลยครูกนนสามารถเข้ามาแก้งานของนักเรียนได้ลบงานทิ้งแก้ไขเปลี่ยนคำตอบแก้ข้อความเปลี่ยนสีอะไรทั้งหลายที่เรียนทำมาแล้วได้ต้องเลือกเป็นตัวสุดท้ายครับ Editor ครับ ในที่นี้นะครับขอให้นักเรียนเลือกเป็น Editor ไว้ก่อนนะครับ ครูไม่แก้งานอะไรนักเรียนหรอกนะครับแต่เพื่อ บางทีอาจจะต้องมีการ เพิ่มเติมนะครับหรือแก้ไขงานบางงานที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยครูอาจจะแก้ไขให้นะครับถ้าเห็นว่ามันไม่โอเคจริงๆนะครับ คลิกครับ ทีนี้ไอ้เมลตรงนี้ครับนักเรียนนอกจากเมลของครูกนนแล้วนะครับนักเรียนสามารถเพิ่มเมลของเพื่อนนะครับ เช่นอยากให้งานชิ้นนี้ให้เพื่อนมาช่วยแก้ไขมาช่วยอะไรครับมาช่วย ทำให้หน่อยครับพูดง่ายก็คือให้เพื่อนช่วยทำให้หน่อยนักเรียนก็สามารถเพิ่มไปอีกเพิ่มได้อีกนะครับเช่น สมมติว่าคนนี้ใครเอ่ย S19426 นะครับ เป็น Editor นะครับหมายความว่าทั้งครูกนนและเพื่อนนักเรียนคนนี้นะครับหมายเลขนี้ ก็จะสามารถเข้ามาแก้ไขนะครับแก้ไขงานของนักเรียนได้นะครับครูลบทิ้งก่อนปึ๊บนะครับจากนั้นเมื่อตรงนี้เสร็จนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะครับไม่ต้องใส่อะไรข้อความปล่อยไปเลยนะครับคลิกปุ่มส่งครับปึ้ง เรียบร้อยครับทีนี้ครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนนักเรียนเนี่ยบอกนักเรียนว่าเฮ้ยช่วยเข้ามาแก้ไขงานให้หน่อยเนี่ยนะ เราจะไปดูตรงไหนว่าเพื่อนเขาบอกเพื่อนเขาเพิ่มเรานะครับ ให้เราเป็นผู้แก้ไขงานของเขานะครับ ให้นักเรียน ดูตรงนี้นะครับให้นักเรียนนะครับไปคลิกที่จุด9จุดตรงนี้จำได้เนาะ จำได้อยู่ไหมว่ามันมี แอปเริ่มจุดเริ่มต้นของการใช้แอป Google อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกจุด9จุดแล้วไปตรงแอปที่ชื่อว่า Gmail นะครับ Gmail นะต้อง Gmail นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ นักเรียนจะเห็นครับอันดับแรกเลยนะจะเห็นครับนี่ไงครับ เพื่อนงานที่เพื่อนนักเรียนแชร์มาเมื่อกี้ครับหรืองานที่นักเรียนแชร์ส่งให้ครูครับแต่อันนี้จะเห็นเฉพาะครูนะ ครูจะเห็นนักเรียนงานของนักเรียนอย่างเดียวนะเพราะว่านักเรียนแชร์มาให้ครูนะครับ กรณีว่าถ้าเพื่อนนักเรียนแชร์งานแบบ Editor มาให้นักเรียนช่วยทำนะครับนักเรียนก็เข้าไปดูใน Gmail นะครับสมมุติว่างานชิ้นนี้ ครูคลิกเข้าไปปึ้ง ดูครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมมาแล้วเห็นไหมครับที่เราพิมพ์เมื่อกี้นี้นะครับนี่ ทำไงครับก็เปิดครับนักเรียนปึ๊บปึ้งเปิดขึ้นมาครับ ถ้าเพื่อนก็แชร์เราเป็นสิทธิ์ Editor นะครับเราก็ทำอะไรครับนี่ ไปเพิ่ม โจทย์ผิดเดี๋ยว Shift Enter ครับนะครับนี่เพิ่มได้ไหมครับ นี่มานี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขงานชิ้นนี้ได้นะครับอันนี้คือสิทธิ์ของ Editor นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการส่งงานนะครับการส่งงาน ทำแบบฝึกหัดส่งงานในวิชานี้นะครับก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะก็จะนำความรู้ตรงนี้นะครับไปใช้นะครับในการ สร้างผลงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับสำหรับการใช้งาน Google Doc นะครับอย่างละเอียดนั้นนะครับเดี๋ยว หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับเดี๋ยวครูจะ หาอีกคลิปหนึ่งมาใส่ให้นะครับถ้านักเรียนสนใจนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับ Google Doc มันจะเป็นเครื่องมือที่ ใช้พิมพ์งานออนไลน์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีแต่ว่าเครื่องมือมันจะน้อยไปนิดนึงนะ แต่ถ้าเป็นการใช้งานทั่วๆไปแล้วถ้าไม่ซับซ้อนอะไรมากครูว่าก็ ใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับก็ขอจบการนำเสนอคลิปสำหรับการทำแบบฝึกหัดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ